ำลังว้าแดง รุกล้ำดินแดนไทย และเรือเมียนมายิงเรือประมงไทย ไทยควรรับมืออย่างไร เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ สหรัฐว้า UWSA United Wa State Army หรือกองกำลังว้าแดง มีเขตอิทธิพลในรัฐฉานทางตะวันออกของเมียนมา โดยแบ่งออกเป็นว้าเหนือ หรือเขตพิเศษว้า ซึ่งอยู่ติดกับจีน และว้าใต้ ซึ่งติดกับชายแดนไทยที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน โดยเขตว้าเหนือและว้าใต้ไม่มีพื้นที่ติดกัน กองกำลังว้าแดงเป็นกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดในบรรดากองกำลังชาติพันธุ์ในเมียนมา มีทหารราว 30,000 นาย กองกำลังว้าแดงได้ยึดพื้นที่และเสริมกำลังแนวชายแดนไทยเมียนมา บริเวณดอยหนองหลวง และดอยหัวม้า ฝั่งตรงข้ามอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งกินพื้นที่เข้ามาในแผ่นดินไทย ไทยจึงขอให้ว้าแดงถอนกำลังที่รุกล้ำเข้ามาในเขตไทย มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของว้าแดง และไทยขีดเส้นขอให้ถอนกำลังออกไปภายในวันที่ 18 ธันวาคมนี้